สวัสดี สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกมอีกอันนี้อีกแล้วนะ เกมนี้มีชื่อว่า attack on Titan นะครับ เดี๋ยวผมขอ จะลดเบาเสียงก่อนนะครับ ท่านผู้ชมน่าจะรำคาญนะครับ นี่ครับทุกคน อุ้ยเพิ่มเสียง นี่ครับ ตัวเกมมันจะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ เออทำยังไงต่อนะครับท่านผู้ชม นี่ครับทุกคน คือเกมแนวนี้ก็จะเป็นทำนองแบบ เออเหมือน Attack on Titan สอง อะไรแบบนี้นะครับ คือผมอาจจะ เล่นเกมในเยอะ นี่ครับทุกคน คือผมอ่ะ คือผมอ่ะไม่มี เวลามาว่างเออเปิดมือถือ หรือว่าเปิดโทรศัพท์เลยอะครับผมมาก็เลย เล่นบนคอมแทนนะครับ คือเราเล่นบนคอมเนี่ยจนเราก็โอ้ย ตกเหวไปแล้ว คือผมมาใช้คอมยังไม่คล่องแคล่วเลยนะครับท่านผู้ชม คือ คือตอนนี้ก็ หอมมาเล่นเกมในตอน ตีไหนวะ อ่ะไม่ต้องตีละ เราตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วนะครับขอรักษาสุขภาพด้วยและอย่าลืมไปเรียนออนไลน์กับผมพร้อมกันนะครับ นี่ครับเริ่มเริ่ม นี่ ฮึบ เฮ้ยเชียว เฮ้ยเชียว อึ๊บชึบตรงนี้มีไททันอยู่เหรอ แล้วก็ จะไปฆ่าไททันกัน ซึ่ง เออ จะเป็นต้องใช้มันเนาะ นี่ครับทุกคน แล้วก็ อืม จะไปฆ่าไททันกันไปสู้ไททันกัน อือเชื่อ เฮ้ยเชื่อมีคนบอกผมว่าพี่ครับทำไมพี่ใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติสวยจังอะ ก็ไม่เท่านั้นนะครับทุกคน คือผมใช้ดีอยู่แล้วอะ เออแต่ว่าถึงว่าผมจะใช้ดีนะครับแต่ อย่าลืมด้วยนะครับว่าแก๊สมันหมดไวมากเลยนะครับทุกคน นี่ครับทุกคน นี่ มีคนคอมเมนต์มาหาผมว่า พี่ครับทำไมพี่ใช้เครื่องเคลื่อนย้ายอันนี้ เป็นพี่ทำไมถึงแปลงร่างไททันได้ ก็เพราะว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกท่านผู้ชม <laughs> อ่ะ ก็ช่างมันเถอะครับ ช่างมันเถอะเดี๋ยวก็ล้ม ไอ้ไททันมันหายไปไหนเว้ย นี่ครับทุกคน เราก็ไป นี่ครับทุกคน เราก็จะ เออส่งสัญญาณไปให้นะครับ คือมัน ไม่เล่นแบบมีเพื่อนหรอกนะครับ นี่ นะ ทุกคนครับคือผมมา จะซาซากิยูเลยซาซากิว อ่า คือเราอ่ะจะไปหา เออเออเออ เออเออสนุกมากเลยโอ้สนุกมากเลยโอ้สนุกจริงๆโอ้โอ้สนุกมากเลยโอ้สนุกมากเลยอ่า ตกาจิยู เอาและ เราก็จะไปขึ้นอันนี้กันครับ เราจะไปขึ้นบนหลังคาบ้าน อ่ะเราก็จะใช้ เจ็ดอื่นดีกว่าไหม นี่การขึ้นบนหลังคาเนี่ยก็จะยากลำบากนะครับ อ่ะกลิกกลับกลับไปเลย เออ เออเออสนุกสนุกมากเลยโอ้สนุกมากเลยสนุกมากเลยสนุกมากเลยอ่า ทำสิ่งปกติดีกว่า อันนี้นะครับ คือ เราโอ๊ย แก๊สหมดพอดีเลยวะ ไปเติมแก๊ส เออแล้วทำไมกูไม่ขับมาไปตั้งแต่แรกเลยวะ อ่ะเราก็ต้องการไปจัดการไททัน ซึ่งไม่รู้ว่าไททันหายไปไหนนะครับแต่ที่รู้มาก็คือ นี่ครับทุกคน เราก็จะไปฆ่าไททันกัน ซึ่งเธอถ้าเกิดเห็นปุ่มที่เรียกว่าน่าสงสัยอะคือมันจะมีไททันนะครับ ตรงไหนวะโอ้ย จุดหมายมันหนีไปแล้วเราก็ต้องตามไปคือจุดหมายจุดหมาย นี่ไงครับไททันไททันไททันจุดนี้นะ ฟันฟันฟันลูกตาฟันฟัน นี่ชอชอชีชอชีชอชีชอ เฮ้ยนี่ไงครับ คุณผู้ชม ผมมาก็ต้องขอเปลี่ยนดาบก่อนนี่นะนี่นะนี่ ฟัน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 ไปเลยไปไปเลยนี่ไงแขนแขนขาฉันไม่เลอะ เฮ้ยนี่นะนี่นะฟัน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 ต้นคอฟันลูกตาเฮ้ยนี่นะ คือจะเป็นไททันที่ไม่มี อ่ะนี่นะ มันจะฟันตุ๊กตานี่ ครับ อ่าเราก็ต้อง เราก็ต้องเออ เราก็ต้องบินนะครับ โอเคครับทุกคนเป็นไงครับ ผมมาขอเปลี่ยนดาบก่อนได้ไหม ดาบน่าจะไม่ได้แล้วล่ะ ฉันต้องกลับไปที่ศูนย์ประชาการสักหน่อย นี่ นะครับทุกคน คือเราจะไปเติมไอ้แก๊สนี่เว้ย และไม่รู้ว่าไททันมันจะตามมาหรือเปล่านะ ไททันภาษาทาซะเลย นี่ เหมือนว่า เครื่องยนต์มันจะช้าๆนะ ว่าน่าจะใช่ละน่าจะ แก๊สหมดแน่นอนเลยว่ะ นี่ครับทุกคน เราจะไป เว้ยโชโหยโจ เราจะไปเติมมีดด้วย คือมีดจะหมดแล้วเว้ย โอเคอิสบู เราก็ เออเจอกับชื่อน้องโมโคเลยวะ คลิปนี้คือผมอาจจะทำสั้นๆนะคะเพราะว่า เอออาจจะเป็นคลิปยาวๆนะคะเพราะว่าผมอาจจะไปฉีดวัคซีนนะคะ เออไม่รู้ว่าจะเป็นวัคซีน อิมาเรียอะไรอย่างเนี้ย เอ้ยช คือเออ ไททันตัวเดิมหรือเปล่าวะจดหมายนั่นนะ ต้องเป็นไททันตัวเดิมแน่เลยเว้ย ก็ต้องคันหาไปดู สืบทอดพลัง ของไททันบุตรบุรุษ อ่ะ ทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไททันไททันหรือเปล่าไททัน อย่าบอกนะว่าไททันอยู่ตรงนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้ยนี่นะฟันดับฟันฟันฟัน นี่นะนี่นะนี่นะฟันฟัน ฟันลูกตาฟันนี่นี่ ช่วยช่วยฟัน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 จะฆ่าจะฆ่า นี่นะจะฆ่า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  นี่นะจะฆ่าเองนี่แหละ ชัวร์ฉันอาจจะไปแก้แค้นให้กับแมวข้างบ้านโอ้โห ทอดไททันมันทำบรรลุทิ้งซะนั่นนั่นโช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  นี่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  ผมรู้สึกว่าน่าจะไม่ได้แล้วล่ะครับ ทุกคนทุกคน เข้ามายังไงก็ไม่ได้แล้ว นี่ก็แปลงร่างไงแล้ว คือผมมาไม่อยากเสียพลังไททันเอเลยนะ คือเราก็ต้องไปเว้ย มันยังไงเว้ย เฮ้ยนี่นะเฮ้ย นี่นะนี่นะ double kill อ่ะก็ต้องออกไปจากไททันก่อนนะเฮ้ยนั่นมันไททันมีปลาเลนนะฮะกลัวกลัวกลัว กลัว อ่ากลัวแล้วไม่อยู่แล้วจ้า โอ้โห อยู่กันสองตัวเลยนะนะอยู่กันต่อสองต่อสองเลยเนี่ย ชิโตซาซากิโอ ซาซากิว คือไม่ซาซากิวหรอก คือเราภารกิจนี้เราคือเราก็ต้องไปเติมดาบเว้ย อือชั่วโอ้โหโดนกระแทกไปทีนึง โอเค อ่ะอ่ะได้ดาบจัง โอ้ได้เมื่อไหร่จะได้ดาบสักทีเนี่ย อ่ะได้มาแล้วนะครับ คือเราจะไปเส้นทางนี้เว้ย ชู อุ้ยอู้ อ่ะคลิปนี้เราก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายเออเออสนุกสนุกมากเลยโอ้สนุกมากเลยสนุกมากเลยอ้า เราจะเป็นบ้าไปแล้วนะไปแล้ว